นี้เรามาอยู่ที่ iBoss World ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นอาณาจักรสินค้าเพื่อสุขภาพ คุณไอวี่จำได้ไหม
ใช่ที่เราแนะนำให้ตัวเองกินไงเป็นยังไงบ้างอะจากหลังจากวันนั้นที่
ใช่ ใช่ ตัวเองใช่ป่ะ
บ่นอยู่นั่นน่ะว่าปวดนู่นปวดนี่
โอ้โห เพื่อนๆ เชื่อไหมว่านาจำได้ไม่ลืมเลยจำได้แบบแม่นๆเลยเพราะว่านาเป็นคนที่ปวดไหล่ปวดหลัง
อืม
แล้วมันล้าวลงกระดูกไปเลย เพราะว่านาจะนั่งทำคอมเขาเรียกว่าออฟฟิศซินโดรมแล้วมันก็ล้าวลงหลัง
แล้วกินไปเป็นไง
กินแค่วันละสองแคปซูล
โอเค
นะคะ เชื่อไหมว่าเมื่อก่อนเนี่ยนอนไม่ได้เลยคือนอนแล้วน้ำตาร่วง
อืม
คือนอนหงายอย่างนี้ไม่ได้ต้องแบบตะแคงข้างเดียวอะแล้วข้างเดียวอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
นะคะ ก็จนคุณไอวี่มาแนะนำให้
ค่ะ ค่ะ
ทาน B Active ดีขึ้นดีขึ้นเองดูดิเห็นไหม
ค่ะค่ะ อืมโอ้ยตัวเองสายเอวได้แล้วอ่ะ
ดึงดึงดึงได้หมดเลยตอนนี้เห็นไหมก้มเงยก้มเงยก้มเงยได้หมดเลย
เออแสดงว่าอาการที่มันตึงที่มันยึดอยู่มันก็ดีขึ้นใช่ไหมโอเคค่ะ
ใช่ ดีมากดีขึ้นค่ะใช่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดข้อปวดเข่าปวดเกาปวดกระดูกปวดออฟฟิศซินโดรมไหล่ติดนะคะ แนะนำค่ะ B Active ค่ะ กดในตะกร้าได้เลยค่ะ